ไม่ต้องไปสนใจ จะเห็นอะไรก็ตามเอาอริยสัจสี่ไปจับเกิดไหมดับไหมถ้าเกิดดับไร้สาระโยนทิ้งทิ้งให้หมดนะ พระเจ้าบอกให้เห็นสักแต่ว่าเห็นได้ยินสักแต่ว่าได้ยินได้กลิ่นสักแต่ว่าได้กลิ่นลิ้มรสสัมผัสทางผิวกายรู้ธรรมอารมณ์มาด้วยใจก็ให้สักแต่ว่ารู้ ทำเพียงเท่านี้ตัวตนเธอจะไม่มีเมื่อตัวตนเธอไม่มีเธอก็ไม่ต้องไปเกิดในโลกนี้โลกหน้าโลกไหนๆทั้งสิ้นเอเสวันโตทุกขสัจนั่นแหละคือที่สุดของทุกข์ นี่สอนกับคนแก่เลยนะมาลุงกยบุตร และเป็นธรรมะที่ทำให้หลุดพ้นได้เร็วด้วย นะอย่าไปเพลิดเพลินต่ออารมณ์ นะสีเสียงอะไรเนี่ย เวลาโยมเห็นอะไรก็ตามมันต้องใช้วิญญาณไปเห็นวิญญาณไปรู้แล้วโยมจะปล่อยวางวิญญาณได้อย่างไรในเมื่อโยมยังมีความกำหนัดในวิญญาณเพลิดเพลินในวิญญาณ สิเนหาในวิญญาณ วิญญาณเป็นของไม่เที่ยงวิญญาณเป็นอนัตตา วิญญาณไม่ใช่ตัวตน เรามีแต่ต้องเห็นโทษในวิญญาณไม่เพลิดเพลินในวิญญาณไม่กำหนัดในวิญญาณแล้วปล่อยวางวิญญาณ ใช่ไหม จิตมโนวิญญาณเราต้องปล่อยวางมันเพราะมันไม่ใช่ตัวเราของเรามันเป็นอนัตตา